สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับสายไปถ้วยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดโปเกมอนกันแล้วนะครับผมเป็นกล่องนี้เลย อีวุยฮีโร่นะครับ เป็นการ์ดชุดเสริมเพิ่มความแกร่งโหผม บอกว่าชุดนี้ หายากมากเลยนะครับ ผมต้องตื่นแต่เช้าอ่ะ ไปต่อแถวที่นายอินอ่ะเพื่อรอซื้อ จำกัดแค่1คนต่อ2บล็อกเท่านั้นนะครับ บล็อกนี้ คนหากันเยอะมากแล้วนี้เราจะมาลุ้นกันว่าข้างในจะมีตัวดีๆหรือเปล่านะครับไปสมกับที่เราไปต่อแถวตื่นแต่เช้าไปต่อแถวเพื่อ หามันนะครับผม บล็อกนี้คนที่ ตัวที่ตามหากันก็จะเป็น แบล็กกี้ นะตัวนี้ นี่แบล็กกี้ตัวนี้ครับกับ ตัวนี้นิมเฟียปะ ที่แบบราคาแบบ โดดๆเลย เหมือนเดิม ข้างในหนึ่งบล็อกจะมี ทั้งหมด30ซองนะครับ30ซอง นี่หมด30ซอง เรามาคละดูก่อน โอเค มาเริ่มที่ซองแรกกันเลยนะครับ ดูว่าเราจะได้ตัวไหนกันนะ ซองแรกเปอร์เซียนครับ มักแม็ก คูชีสครับผม คูรูมิรู มาคุวะ ซองแรกผ่านไป ซองที่สองกันเลยนะครับ มา ดูว่าเราจะได้ ตัวดีๆหรือเปล่า แฟชั่นมอลโหชื่อเท่ว่ะ โซรัว โรตอม โอนิชิซึคุมะ แล้วก็แลธรรมดาเป็นไลชู การ์ดสวยการ์ดสวย มาครับผมซองที่3เป็นคีโมครับผม โกรอนดะ มาริว คุรุมา ยุแล้วก็ เป็น double R อ๋อ double R เดี๋ยวเรามาดูธาตุก่อนเป็นธาตุ น้ำ เป็นรับชาวเวิร์ดโอ้ยการ์ดสวยนะครับแพ็คนี้ บล็อกนี้บอกเลยการ์ดสวยมากอีวุยอีวุยโอ้ยการ์ดสวยการ์ดสวย อีวุยเหมาะแบบพวกสายสะสมนะพวกแบบ สายสะสมต้องมีอ่ะต้องเก็บอ่ะสายเก็บอ่ะครับ เหรียญตาใบไม้หิมะครับผมเนียส ซึบานะซึนาบา ชิบิชิ ราสึแล้วก็เป็น มารุไม ไปครับต่อไป มา ชิโรเดซึนะ ฮิเมงกะครับผม อีวุยนี่ครับร่างอีวุยร่างธรรมดาจะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นแบบนี้เลย เบโรบาแล้วก็แร่ธรรมดาเป็นโซโรอาร์คโซโรอาร์คฟอยโซโรอาร์คฟอย ไปครับผม มาหนึ่งใบแล้วชาวเวิร์ดดูเราจะได้ UR HR หรือเปล่านะ ไครอส ยันซัม คูชีครับผม มาลิลิวมาลิลิแล้วก็เป็นพี่สาวกินอโรมา เงียบเงียบยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ เป็น Tracer Energy ชิบิบิล ชิซึคุโม เป็นแมนไทแล้วก็เป็น double R อีกแล้วเป็นโอ้ความมืดครับความมืด นิมเฟียนิมเฟียโอ้โหเห็นไหมครับ มีแต่น่ารักน่ารัก มีแต่ใบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อีวีนะฮะ น่าเก็บสะสมเหลือเกิน สาวๆน่าจะชอบนะครับว่ามันน่ารักมาก เหรียญตาสุริยันจันทราฟราเบเบ้ ปิริริดามะ มิซึโกโร แล้วก็ มูนาโค VMAX เรายังไม่ออกเลยนะครับ VMAX มาแต่ V 2ใบแล้ว การูระ โซรัวครับผม อีเอสซัน ฮินบาสแล้วก็แลธรรมดาเป็นวาตาชิรากะ ต่อไปครับต่อไป เป็นทริเต โรตอม โดโบ โอนิชิซึคุโมแล้วก็เป็น เหรียญตราริปปิ้น ยังเงียบอยู่ครับยังเงียบยังเงียบอยู่โอ้ กล่องนี้ยังไงก็น่าเก็บ สายสะสมต้องมานะ ไคลอส มาลิลิ ยันซัม โอนิชิซึคุโมแล้วก็มารุไม SR เราจะเป็นอะไรกันหนาเรามารอดู SR เรามารอดู SR ดีมบอล คูรูมิรุ มักแม็กครับผมชิบิชิราสึ triple R โอ้ยเห็นแล้ว แบล็กกี้ นี่โคตรสวยเลยแบล็กกี้ครับโคตรสวยใบนี้ก็ นี่แหละใบนี้ถ้าเราเป็นได้ AA มานะแกมแมว โคตรสวยเลยครับ บอกแล้วอีวุยมีแต่การ์ดสวยๆน่าสะสมยิ่งนัก เปอร์เซียนครับ ฮินบาส ฮิเมงกะ บิริริดามะ แล้วก็เป็นฮาฮาโคโมริ เอาละ SR เรายังไม่ออกเลยนะครับ ผมอยากแต่ใจผมก็อยากได้ AA สักครั้งนะ ตั้งแต่เปิดมายังไม่เคยได้เขาเลยนะ มาคุวะ คูชีส มักแม็กครับผม พิกาชู แล้วก็ แลธรรมดาเป็นเอนเต เปิดมาจะครึ่งทางแล้วมั้ง เครื่องดื่ม เชคด่วนจี โดเบิล มัคคาโก โรตอม แล้วก็เป็นกิโม ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมไปเรื่อยๆ พี่สาวกินอโรมา ฟราเบเบ้ มาริว เบโรบา แล้วก็เป็น double R อีกแล้วเป็นกราเซียโอ้ โห ร่างนี้ก็สวย เราได้ มาทั้งหมด4ใบแล้วนะครับ เหลือ SR อีก SR ยังไม่ออกนะ SR แล้วก็ Triple R อีก1ใบ หวังว่าจะได้ UR บ้างนะ มิโลคาร์ลอส อีวุย คุรุมิรุ แมนไท แล้วก็เป็นฟราเจล ฟราเจส ต่อไปครับ เหรียญตาใบไม้ หิมะ คูรูมายุ ซึนาบา โซรัว แล้วก็การูรา นี่การูรา การูรา โอ้ย RSR เป็นแฟชั่นมอล โกรอนดะครับผม ชิซึคุโม ชิบิบิว ชิโรเดซึนะ อ้าวต่อไป SR เรายังไม่ออกเลยนะ ขอ AA ขอ AA นูมาโคร เนียส อีเอสซัน มิซึโกโร แล้วก็ไรชูอีกแล้ว ไรชู มา การุระ อีเอสซัน ชิบิบิว มาคาโก อาธรรมดาครับเป็น อะไรเนี่ย ลากราส เหลือให้ประมาณ10 ซอง 10 ซองนะครับ SR อะไรยังไม่ออกเลยนะครับ เปอร์เซียน โกลอนดะ โดเบิล มาลิลิว เหรียญตราริบบิ้น เฮ้ย SR SR อะไรยังไม่ออกเลยครับ SR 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 U R HR มาสักใบเถอะ55 โคโมริ ยันซัม โดเบิล มิซึโกโร แล้วก็เป็นเครื่องดื่มเชคด่วนจี ใกล้หมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้ว ปาเอเต้ ปาเบเบ คุรุมายุ ชิบิชิราสึแล้วก็เป็น triple R มาแล้วนะครับเป็นธาตุพลังจิตโอ้นิมเฟีย นี่โคตรสวยครับนิมเฟีย นี่ใบนี้ก็ ถ้าเป็นใน HR นะ SR ที่แบบ ไอ้อะไรนะ AA อ่ะโคตรแพงอ่ะเมื่อคืนผมเห็นประมูลในกลุ่มเปิดอยู่ประมาณ เท่าไหร่นะ ประมาณ เกือบหมื่นอ่ะ <laughs> แม่งแพงจริง เหรียญตาสุริยันจันทรา โอนิชิซึคุโม พีคาจูไฟฟ้าแสนโวลต์นะ คูชีสแล้วก็เป็น เฮ้ย SR มาแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย support จะบอกนะว่าเป็น โคตรเกลือ โอ้ยทำไมต้องเป็นคนนี้ด้วย ทำไมต้องเป็นมันด้วย อีก5 ซองสุดท้าย โอ้โห เจ๊งกันแล้วครับทุกคนครับผม เฮ้ยแต่เรายังมีหวัง HR นะ หวังว่านะ มิโลคารอส อีวุย มาลิลี ฮิเมงกะ ก็เป็นมาจาโด โอ้โห โคตรเซ็งอีกแล้วครับ เป็นตัวที่ไม่อยากได้ที่สุดเลยนะจะบอกให้ เหรียญตาเอเลเมนทัล เนียส บาส วิริริดามะ แล้วก็เป็นมูนาโค อีก3 ซอง โอ้ย ขอ HR สักใบ เถิด ขอให้ตาสักใบเถอะเครื่องดื่มชิ้น PNG ครับ เบโรบาฮิโนตะ มัคคาโก้แล้วก็ไฟเต้ สองซองสุดท้าย ทำไมต้องเป็นแกด้วยมาคุวะ ฉันไม่อยากได้แกที่สุดเลย บิบิลูดอนครับฮิสบาร์อีวุย บิริริตามะ และเป็น double R เอฟี่ ธาตุพลังจิต แล้วก็ซองสุดท้าย เจ๊งอีกแล้ว โอ้ย บิบิลูดอน บัคคาโก ปิกาจู โกลอนดะ แล้วก็เหรียญตาเอเนทัล เรียบร้อยครับทุกคนเจ๊งอีกแล้วทำไมต้องเป็น มันด้วย โอ้โหใบอื่นมีตั้งเยอะแยะ ตายเถอะ เฮ้ย โคตรเซ็งแล้วบล็อกนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ เบื่อเมื่อเช้าไปแบบหมดเกลี้ยงเลย มาถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ